ขับเลย ขับเลย
เอราวัณรีสอร์ท
นี่ครับทางเข้าน้ำตกนะครับผมจะอยู่อีกด้านหนึ่งของภูเขาทางนี้นะ
โอ้ยมันคิดภูเขาจังเลย
ที่ภูเขาจังเลย ถ่ายรูปไหม
ไปถ่ายตรงโน้น
นะถ่ายตรงนู้นนะ
ไปถ่ายตรงโน้น
อ่าฮะ
ใช่นึกว่าจะไม่ถามตรงโน้น
ชึบชึบชึบ นี่ <laughs> นึกว่าจะไม่ถามแล้ว เอาเครื่องไหนถ่าย iPhone
นะ
iPhone นะ
ก็ได้
อ่าฮะ นี่ถ่ายตรงป้ายไหมบ้านตะเบาะบ้านตะเบาะ ถ่ายตรงไหนดี
ไม่ถ่ายดีกว่า
ฮะ
ปากไม่แดงไม่มีแรง
<laughs> ปากไม่แดงไม่มีแรงถ่ายนะคะ ถ่ายรูปให้มา ตอนนี้เราจะเข้าไปที่น้ำตกธาราเอราวัณนะครับ อยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ตำบลตะเบาะ นะครับ
ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้
เอาแนวนี้เหรอ
เดี๋ยว
เอาแนวไหนเอาแนวนี้
เดี๋ยวเพิ่นเอาแนวนี้ก็ได้ แนวนี้ก็ได้ ประมาณนี้ อุ้ยถนนก็สวยมากเลย
อ่าฮะ
ให้หนูยืนอยู่ตรงไหน
ไป หนึ่งสองสามตรงนั้นก็ได้ใครมาตรงป้ายหน่อยดิ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หลบรถหน่อยนะ <laughs>
อันนี้หนูซูมให้ไม่ต้องซูมนะ
อ่าฮะ
หนูต้องหันหน้าไปทางนี้เหรอ
หันมาหันมา หันมาหันมาหากล้อง เอามือไปทางนู้นแต่หันมาหากล้อง
ยังไง
เอามือชี้ไปหาภูเขาแล้วหันมาหากล้อง จ้ะ
พี่โดนอะไรแข็งๆวะ เจ็บอ่ะ
อืม
มันแผลอ่ะ
แนว
เจ็บมากเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน น้ำตกกันครับ เราต้องเลี้ยวซ้าย วันนี้เรามาแต่เช้าเลยนะเนี่ย 8:09
ที่เขาปลูกผลไม้
อือฮึ โอ้เด็กวัยรุ่น สวน มะขาม นี่ถึงแล้ว โอ้มีน้ำไหม เฮ้ยมีน้ำ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว มอเตอร์ไซค์10 บาทนะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับอันนี้คือ แช่น้ำเอาขาจุ่มน้ำดูไหม
อันนี้คือแค่ตรงนี้เหรอ
เราต้องเดินเข้าไปข้างในอีก
เราต้องเดินใช่ไหม
ใช่อันนี้คือน้ำตกที่มันไหลผ่านเฉยๆ โอ
ถ้าเดิน้ดูอะไร
เฮ้ย กลับไปซื้อป่ะ
ก็จะถามเธออยู่ว่ามันต้องซื้ออะไร
เออ เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเข้ามาไหม ไป เดี๋ยวเราไปซื้ออะไรมาก่อนนะครับ อุ้ยอยากเอาขาแช่ เธอต้องถอดถุงเท้าเธอจะได้สัมผัสน้ำเย็นเจี๊ยบ สวยไหม
สวย
เราไปหาซื้ออะไรก่อนเดี๋ยวเราเข้ามา ตอนนี้เราแวะซื้อของกันก่อนนะครับเพื่อน
ไปแต่กันน่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ๆ <laughs> ไปน้ำตกเนี่ย
ก็ไปเที่ยวในน้ำตกเลย
ครับผม
100 110 120
เด้อตอนที่เองถ่ายวิวมาเรื่อยๆใช่ไหม เออแล้วก็มาถึงนี่
นี้เราก็จอดรถแล้วนะครับ วันนี้น่าจะมาคนแรก โอเค อากาศดีอ่ะ
เอาข้างในก็มี
ฮะ
ข้างในก็มีค่ะ
เอาหมูจะเดินแช่น้ำไหมพี่จะเดินขึ้นสะพานนะ
ลื่นนะ ไม่ต้องเลยจะเดินขึ้นสะพาน
<laughs> ลื่นแล้ว
เขาล้มกันหลาย
อ๋อ ตะไคร่เยอะ มีส้มตำ
เดี๋ยวเราค่อย
อือหือ
เราต้องไปทางไหนกัน
นี่ตรงไปทางนี้
แล้วไปไหนต่อ
ตรงไปก็เดี๋ยวก็รู้
เหรอ
อือหือ โอ้
ไม่มีใครด้วย แล้วฉันก็จะถอดเสื้อใส่เดี่ยวไอ้ถอดเสื้อออกแล้วฉันก็จะ
อือหือ
โชว์ขนจักรแร้
อือหือ
สวยค่ะ ไปอีกไหม
นี่ไง
แค่ตรงนี้เหรอ
ใช่ ไม่แล้วก็โอ๊ยชิบหาย
คือว่าอยากจะเที่ยวสนุก
นี่ไงมันจะมีทางเดินไปตะเลาะไปตามเนี้ย
แล้ว
แน่
แล้ว
เดินทางนี้
แล้วเราจะล่อไปทางไหน
เลาะขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้มันเป็นบ้านพักเขาเป็นบ้านพัก
อันนี้จะไปทางนี้ใช่ไหม ตรงนู้นไม่ดีใช่ไหม
ไม่ดีไม่ดีทางนี้ทางนี้ เฮ้ยน้ำตก
โอ้ยฉัน แต่ลำธารแบบเนี้ย ตรงข้างหน้าเหมาะกับการนั่งกินเหล้ากินเยอะมาก หาเอาไอ้นี่ไปตั้งโต๊ะกับเก้าอี้อะตรงข้างหน้าใช่ไหม
อืม แช่ให้น้ำมันไหลผ่านไป
เออตรงนั้นแหละดีมากเลย
ว้าว เฮ้ย อยากแช่น้ำอ่ะ แช่ข้างหนึ่งก็ได้ ขาเป็นแผลข้างหนึ่ง แช่ข้างหนึ่งก็พอ
เดินดีๆนะ จะถึงไม่ตกเลยนะ ไปไหนอะ
น่ะข้ามสะพานไป อืม เออเออ เออ
เราขึ้นไหนได้บ้าง
หืม
มันได้แค่นี้
ไปไปไปอีกไปอีก หามุมเลย แต่ข้างในมันก็จะแบบมีแบบสูงๆก็มีนะ
เออนั่นแหละ
อืม
แต่มันจะเดินไปยากไหมล่ะ
อ่าเดินได้
ไหนอะ เลี้ยวไหนอะ
ฮะ
เลี้ยวนี่เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนวะ อันนี้ก็ได้มั้ง ตัว
นั่นแหละมันต้องมุมสูงๆนั่นน่ะ
อืม
ต้องหามุมสูงๆค่ะ เราไปได้มันก็สั่ง เดินดีๆนะ
อือฮึ
ไปทางไหนอ่ะ ทางนี้เหรอ เฮ้ยปลา มันกระโดดไปเลยทีเดียว
อือฮึ อือฮึ อ่ะ
ทำไมไม่เอาขาซ้ายลงก่อนขาขวา เจ็บไหมล่ะ
ไม่รู้ เจ็บ
ไหวไหม
ไหว อืม โหโหโห
ฮะ อยู่ไปอยากรับความ เดือดนะ เดินทางนะ
เราจะข้ามไปยังไงก่อน
ขึ้นหลังกูไหม
เออ นู้นต้องไต่ตรงนู้นตึ๊ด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 ไปตรงนู้น
เออ ได้
เออ อย่างนี้อย่างนี้นะ น่าจะมีเถาวัลย์นะ ระวังนะหมู
ไอ้เนี่ยระวังตัวเองอ่ะ
มาได้ไหมเนื้อ
ขาเขายาวแต่ขาเราสั้น
ค่อยๆค่อยๆ เออ เธอต้องถอดถุงเท้าแล้วเดินเอาขาจุ่มน้ำเลยสดชื่นจริง ขาเธอไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยว เอาไม้กล้องไป
ไปได้แล้วตัวเองเดินไป คุณฮะ แล้วเขาเลือกทางที่แบบว่าอ๋อเขาไม่ดูขาเมียมันเลยขายาวเท่ามันมั้ง
ทางนี้ให้เพื่อน
ระวังนะ ดูพื้นด้วยกลัวเกี่ยวเขา โอ้โห มันก็
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนเด็กๆเล่นตรงไหนวะ ตอนเด็กๆเล่นตรงนู้นสไลด์ตรงนู้นเลยปุ่มปุ่มโหสนุกครับเพื่อนๆเราเดินมาถึงน้ำตกกันแล้วนะครับ
โอ้โห กินเหล้าวิวที่บ้านไม่ดีเท่าวิวที่นี่นะจะบอกไว้ให้ เราจะเพิ่มรสชาติของเบียร์ก็ กินกัน
อ่ะ
คืออันไหนขาตัวเองเจ็บให้เอาขาซ้ายลงก่อน
อือหือ
เอาขาขวาอุ้ยมีคนมา
อือหือ ไหน
นี่ไงรอยเท้า
อ๋อ ใช่
โอ้ย เอา ตรงนี้แหละ ปักหลักตรงนี้เลยไหม
เดี๋ยว
เราจะเดินไปอีก
เดินไปดูอีกนิดนึง
ได้ ตามที่ตัวเอง
อึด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  โอ้ จ้ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ว้าว
ไม่เจ็บ เออ ค่อยๆอยู่
เอาขาที่ไม่ถนัดลงก่อนขาที่ไม่ค่อยเจ็บลงก่อน ลื่นนะหนูยังลื่นเลยนะ ระวังนะ
โอ้
กลับบ้านไปหาอัพรูปเองรีบจัดคลิปนั้นแล้วเขาก็จะได้ลงเลยเนี่ย
โอเค ได้เลย
เออ เมาเลย
อึ๊บ อึ๊บ ทางไหนเนี่ยแหละ
ไม่รู้เลย
เออ อืมอืม
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ไปหากินก๋วยเตี๋ยว
9 โมง
โอเค เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเข้าบ้านกันเนาะ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนคะตอนนี้
แถวแถวนี้แหละ หามั่วๆเอา
อยากกินเส้นอ่ะเพราะว่าหนูได้กลิ่นถั่วที่พี่กินอ่ะมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวดีอ่ะ
อือหือ
ก็บอกให้ใจห่วยมันจะได้ลดปริมาณในการ
อ่ะแป๊บหนึง
เดินนะคะจุ๊บพี่
โอ้ยอยู่ๆหมูก็ขอจุ๊บอะดีใจที่สุดเลย โอ๊ย อึ๊บ อึ๊บ
เองเมาไหม
เมา
ว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมพวกเองกับเขาอะคอพอๆกัน เขารู้สึกว่าเขาเมาไม่ได้มากินกับหล่อเนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้
กึ่มๆใช่ไหมล่ะ
กึ่มกึ่ม
มันต้องถอนอีกเว้ย ต้องหาซื้อไปถอนบ้าง